จับทางไม่ถูกนะสำหรับหลายๆคนเลือกสิ่งที่ชอบที่สุดใน Showcase ค่ะ
อยากปรบมือให้เลย
ผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวที่คุณชอบที่สุดและคุณเคยใช้อ่ะ
อืม
คุณเคยเจอ
เออเออเออ
หรือนาฬิกาที่
ลองคิดสิ
เคยชอบยี่ห้อเนี้ยคาซิโอเนี่ย หรือคุณช็อปไปแล้วก็ได้ค่ะ คุณนำสิ่งนั้นนะคะ
คาซิโอไหม
ที่คุณแบบได้ใช้หรือได้อินกับมันอ่ะเอาไปโพสต์ขายก่อนแล้วโพสต์ซ้ำๆแต่ต้องแต่งรูปนะเหมือนที่น้องมาร์คบอกอะค่ะก็คือเราต้องเปลี่ยนรูปทุกวัน <laughs> ถึงจะเป็นนาฬิกาเรือนเดิมนะแต่เราถ่ายรูปคู่กับนาฬิกาเราได้ จะกี่แอคก็ได้เอ้ยอันเนี้ยเราแบบเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย พี่เมย์จะชอบป้ายยาด้วยการแบบโชว์ของ
อืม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 
<laughs>
เห็นว่าอันเนี้ยเป็นเทคนิคที่ทุกคนแบบมีอ่ะ อันนี้พอพี่เมย์พูดถึงคาซิโอทุกคนก็เอาคาซิโอมาวางไว้หน้าเบส <laughs> นะครับ
คาซิโอ แบบมันมีใบ cer ด้วยนะทุกคนบางทีเราถ่ายรูปแล้วโชว์ใบ cer ออกมาก็ได้เพื่อนจะเห็นว่าเราทำอะไรแล้วก็อาจ
เป็นการ์ดที่แบบการันตีว่าของแท้ถูกไหม
ใช่ค่ะเราก็โพสต์รีวิวของตัวเองอะค่ะ
เรามีการ์ดถูกไหม การ์ดแคซิโอที่แสดงของแท้ใช่ปะเอออยู่มีครับมีของเราก็มีเพราะของแท้
อ๋อของพี่เก็บไว้ไหนก็ไม่รู้เราลืม
<laughs> โอเคเพราะฉะนั้นนะครับเทคนิคแรกของพี่เมย์นะครับ
แต่เก็บนะจะเก็บไว้
ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ ก็คือให้เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบก่อน เอามาสักสินค้าหนึ่งว่าจะขายอะไร แล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองเคยใช้
ใช่
มันต้องมีบ้างแหละเนาะใน Showcase นะครับ
มีสิเนอะทุกคนมันต้องมีค่ะเราไปเดินห้างไปเดินแบบเคาน์เตอร์แบรนด์หรืออะไรก็ตามอ่ะคือเราจะต้องเคยเห็นผ่านตาหรือไม่
เออ
คนใกล้ตัวเราอาจจะใช้ก็ได้ค่ะเราก็ไปถามเขาก็ได้ <laughs> เพื่อนเราใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองสังเกตดูค่ะง่ายๆแล้วก็แบบ
อืม
ถ้าสิ่งที่เรารักที่สุดอ่ะเราจะทำได้ดีเสมอค่ะ